สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องพ่อแม่ฮักแพงลำเพลินโชว์ Official ครับ
อ้าวมากับหมาหมดไป
มาฮอดมาถึงแล้วครับผม มาฮอดแต่โดนแล้วล่ะครับ แต่ว่าให้คนน้อย
มากับหมาหมดแพง
นอนนะครับ ให้ลูกสาวนอนพักผ่อนก่อนนะครับ
วัดเท่านั้นเหรอ
อ๋อส
อะไรพ่อตาไก่
สวัสดีคุณพ่อคร
วิ่งัเลย
บ สวัสดีคุณพ่อครับเอา
นี่ยัง อยู่หนองคายเนี่ยเมื่อเช้ามาวิ่งไป
มาฮอดกับหมานแล้วบัดนี้
เออผมคุยกับป๋าอยู่เมื่อคืนเนี่ย
หนองคายอ่ะ
ลูกสาวมาฮอดกับหมานแล้วครับหมานแล้วอีหลาหมานแล้วใส่เสื้อเอื้อยหมานแต่เว้นเลยมื้อนี้
เมื่อวานเนี่ย หมานตัว
เออเพชรจ้า
อิหยังฮ้อนบ่ลูก
ไปกินข้าววะกินขนม
อ่าเวจ้าครับคุณพ่อปะ
สวัสดีพ่อละคะ
สวัสดีพ่อยัง
ดีแล้ว
<laughs> นิ่งนอน
ร้อนเนี่ยจับหัวอยู่นี่เลย กินขนมไหมไปขนมป่ะ ไปป่ะ
เนี่ย
ไปป่ะ
พ่อจะไปเดินร้องเหรอ
ไปป่ะ
เอาอีหลามื้อนี้คือได้ยินพ่อตุ้ยว่าสิได้ check sound เช็คเช็คไมค์บ่
ไม่ไม่ไม่พี่อาร์มบอกแล้ว
นั่น มีข่าวดีแล้ว มีข่าวดีแล้วครับพ่อแม่ครับ
พี่อาร์มถ้าเรียกพ่อแล้วแต่นะคะ
อา
เออ่เออเออ
อ่าอ่อนมือมิกเพิ่นบอกว่าให้เรียกพี่อาร์มว่าให้เรียกพ่อ
มือมีใครเรียกพี่อาร์มมันว่าว่าให้เรียกพ่อ
พ่อตาไก่
อันนี้พ่อตาไก่
ป๋าไก่สุดยอดเจอกันตั้งแต่เมื่อวานนี้พี่น้องเราไปหนองคายเราก็สอดมาพี่โอ้เงินคน
อืม
ตั้งแต่อุบลไปพี่น้องว่าท่านเมื่อบานนี่ ตั้งแต่
ยังไม่กลับมาเลยเนี่ยตั้ง
ยังไม่ได้
ตั้งแต่อุบลนน
วันนั้นไปลงของ ลงของแล้วก็ไปเอาของเชียงใหม่จากเชียงใหม่ย้อนกลับ
ที่ลากินยาบ่เอายาบ่
โอ
มาอีก
ยาพาราบ่
้ยพ่อครับรถเก่งครับ
ถ้างั้นก็นอนอีกไหมพักก่อนถ้าปวดหัว
ได้อยู่นอนนอนตื่นแล้วพ่อตุ้ยเดี๋ยวมันสิสูงลงเสียงเลงไหมครับนอนอีกไหม
ไม่ถ้าปวดหัวมากเจอแสงเนี่ยเดี๋ยวจะปวด
ย่านแต่มันเป็นไม่เกณฑ์นะ
อืม บ่บ่บ่เป็นหยังดอกมันอากาศร้อนซื่อๆ
อย่ากินน้ำเย็น
คนน้อยขี้ร้อน
กินน้ำเย็น ไม่ต้องออกกำลัง
โอ้ยสวัสดีลูกแก้มครับเอ้าลูกแก้ม
แหมน้องแก้มมาแล้วน้องแก้มกับแม่มาแล้ว
ลูกสาว
ปากปากมันกับตัวตัว
เอาแม่มอนคือเป็นนั่นนี่แม่มอนคือเปลี่ยนเลย
สวัสดีค่ะ
นี่ไงแก้ม
เมื่อคืนแม่นั่งบนคลิปอยู่
หืมนั่นแม่แม่แม่เบิ่งคลิปบ่ครับอยู่บ่ครับเมื่อคืนนี่
เนี่ยแก้มยังจำได้เนี่ย
เออ
ปวดตัวงงแกคล้ายๆแบบนี้
คลิปเสื้อฟ้าแต่ละคนปั่นแมวเป่าวะ
หาได้กินค่ะพ่อ
นะ
แต่งเบาๆหน่อยนะ
เอาซ้อนออกมา
เป็นบอบอค่ะแบบ
เดี๋ยวจักสักมื้อหนึงก็สิมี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 รับเชิญอยู่มั้งนะครับสักมื้อหนึงก็จะมีเซอร์ไพรส์
มาโลด เอามามาเลยค่ะปิดวงอ่ยู่แหละบ้านเลยน้ำกัน
นั น
อะไรมึงใกล้ปิดวงไอ้คนโตไว้
ไปหาอะไรกินก่อนไหมล่ะ
วันนี้เจอกันแน่นอนพี่น้อง บ้านจันทร์
หาอะไรกินกันไหม
ตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุง
ลุ้นๆนะครับพ่อแม่ พ่อพ่อแม่ครับ
แม่แหม่มไม่ได้มาใช่ไหม
ยังครับพ่อ
เออดีละ
รอพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มะรืนมะรืนอยู่อยู่ละเอียดเลย
ก็ ให้แกได้พักผ่อนให้แกอยู่
เป็นอะไรที่ยิ่งเข้าบ้านมาเนี่ย
จัดบ้านจัดอะไร
ครับผม
เมืองสีสมเด็จ
แหมครับเสร็จแล้วจะยิ่งไปพักผ่อนอยู่บ้าน
สองร้อยหกสิบโลคนพี่น้อง
คืนนี้กลับบ้านนอนเนี่ย
ครับ สองร้อยแปดสิบห้าโลครับพ่อจากนี้ไปถึงบ้าน
เนี่ยวันนี้
ยังโอ้มันขยับได้สิลูก
ไม่รู้ว่าคืนนี้นอนนี่หรือไม่ขึ้นขอนแก่นเดี๋ยวถ้าขึ้นขอนแก่นก็
นั่นนะครับ งานที่โรงเรียน ทรัพย์อุดมวิทยาบ้านจันทร์ตำบลจันทร์ อำเภอบ้านดุงครับ
ไหนดูที่หมูแดงดูไหนดู
อยู่น้ำแม่ได้ปะ
อ๋อมีเม็ดอยู่
เฮ้ยแม่คือว่าอหย่างน้อยแบบได้ยินว่าแม่กระซิบอหย่างน้อยแบบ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 อยู่
หาที่ไปหมดไหม
เอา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 ไปซ้อมมึงแม่แล้วเอาเอา
ทางนาลูกทางนาลูก
ไปหาหม้องเย็นๆอยู่ล่ะครับบัดนี้
หนูก็
ต่อไป
เอ้ามาอยู่บ่แล้วค่ะ
ไปจ้าไปหน้างานกับพ่อปะ
ข้างในเย็นข้างในเย็น
ไปหน้างานกับพ่อ
อยู่ข้างนอกไป
ไปหน้างานกับพ่อปะ
เดินงาน
ไปตรวจหน้างานเดินหน้างานกับพ่อปะ
มาเดินงาน
ไปเบิ่งไปเบิ่งศาสตร์หน้าเวทีกันนะไปเบิ่งศาสตร์หน้าเวทีกันครับ ท่านผู้ ครับ อ่า มาเลยครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลๆมาชมเด้อครับมื้อนี้งานฟรีครับเจ้าภาพใจดีหลายครับ ให้ชมฟรีสอดแจ้งเด้อครับนี่ มาแล้วครับรถ
เราไม่ได้เขาจ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี
หัวหน้าผู้นำทีมงานท็อปพี่ท็อปธนชัยมาแล้วนะครับ
แล้วมีท่าเรือ มีของส่งออกท่านี่ไง
อืมครับ
ไปชิปปิ้งมาส่งของออกข้ามแดนเลย ข้ามไปฝั่งนู้นไงสินค้า
อืม โอ้ศาสตร์ศาสตร์เริ่มมาแล้วครับศาสตร์เริ่มหลายแล้วครับ ร้านค้าร้านขายเด้อครับมาแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม ให้อาจารย์ ให้อาจารย์คนวอยให้อาจารย์ แผนกไฟแผนกฉากนะครับเพิ่นนั่งพักผ่อนนะครับเพิ่นฮ้อนอยู่นะครับผม ทำงานตากแดดก็ฮ้อนธรรมดานะครับเหงื่อแตกมาแล้วศาสตร์มาแล้วเริ่มหลายแล้วครับ เริ่มมีเขียนป้ายจองไว้แล้ว เริ่มมีเขียนป้ายจอง นี่งวดสบานไส้มูลจองไว้ก็มีนะครับเพิ่งนะเพิ่นเขียนชื่อหยังแน่ จองแล้วนี่นะครับห้ามเหยียบเด็ดขาดจองแล้วนะครับจองแล้ว อุ้ยเป็นรูปนี่เลยบาทนี่ถึงเสียเป็นรูปสามเหลี่ยมก็มี เพิ่นจองแล้วเพิ่นจองแล้วเริ่มไล่แล้วมาเด้อครับก่อนก่อนสิได้มานั่งกันหลังนั่งไกลๆเด้อครับด้านหน้าเวทียังว่างพอได้กลางอยู่ครับผม
นี่มันแบบใส่หมูมันติดแบบ
ไป ยังหาแนวกินปลาลูกอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะครับแอดมินช่องลุงปิยะนะครับนี่เอ้าหูจักกันตะเหิงบานนี่สนิท สนิทกันตะเหิง
เอาไปเบิ่งผู้สาวเลย
เอาว้ายย่างพาลูกข่อยไปเบิ่งผู้สาวเรื่อยพะนะบัดสิเว้าแม่นบ่จ้า
เห็นบ่
โอ้ย
อะไร
<laughs> ตอดเงามอกเลยวันนี้แม่ โอ้ย
ไปใช้
เฮ้ยอยากกินหยังลูกสิกินหยัง
นี่
ใส่ สีหยัง
หยัง
โยโย่
โอ้ยแนวเขียวห่างบ่เอาดอก
มีนั่นสินั่นนี่ของเล่น
มันเป็นอิหยังเอาของเล่นสับ
เช่าของเล่นแล้ว มันใส่เลย
อ๋อ ชมชมฟรีครับชมฟรีงานนี้ชมฟรีโอ้ เวทีมื้อนี้กลางกลางเต็มเลยนะครับเวทีมื้อนี้บ่มีขนาดย่อบ่มีขนาดใดนะครับกลางเต็มเลยนะครับ
มันจะไปดูของเล่น
มื้อนี้ได้ยินว่ามีพ่อโจกับพ่อเหย้าอยู่ด้วยครับมาครับผมบอสโจกับพ่อเหย้าครับ มาให้กำลังใจนะครับผม ฮะ ครับพ่อปะเดินเดินเดินหาน้ำมันเย็นกินกันพ่ออากาศร้อนร้อน
กินน้ำไหม
ไอ้จ้างเอาน้ำพ่อ มามาเอามาเอามาเอา หยิบเอา สี
ปืน เอาปืน หายิง
ไม่ไม่ยายมายาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาแนวกินก่อน
มายายดึงให้ หนูเอาอันนี้เหรอ อ่ะ
ถือเอาก่อนถือเอาก่อนเดี๋ยวค่อย
เอากี่บาทเอาเอา
เดี๋ยวค่อยย่างมาใจ เดี๋ยวค่อยย่างมาใจ ใส่สิเอาหยังกันเนี่ยเอาเอาเอา โอ้ยของเรียน เดี๋ยวนะครับแม่
จ้าจ้าย่างหาเล่นก่อนก็ได้
โอ้ร้านค้าร้านขายเยอะแยะนะครับ ของอยากของกินหลายหลาย
เหลี่ยมตา
นี่โต๊ะอาจารย์มิกมันก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ใจเย็นครับเดี๋ยวจังหน่อยมันอากาศร้อนอยู่แม่เดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นก็เขาลงมาแล้วครับ คนก็ถ้าอากาศนี่ร้อนอยู่ ถ้าอากาศเย็นจังสิมา
คล้ายๆรอบเบอร์เอาก็ได้
โอ้ย ชมฟรีนี่คนเยอะแน่ครับสวัสดีครับสวัสดีน้องก้องสวัสดีน้องก้องสวัสดีครับ
โอ้ที่เด็ดเด้อนี่
นี่
บ่ได้เพิ่นนี่
เนี่ยเดเดี๋ยวเดได้ยินข่าวได้ยินข่าวว่าไปโอนไปเอิ่นเขาเต้นผู้นั้นเขาเต้นผู้นี้เป็นบ่นี่เพชรจ้านี่ โอ้ย
ขอเทื่อนึงหมอได้ ได้กำไรเด้
ไปเฝ้าเต้นให้บ่ไปเฝ้าเต้นให้อ้ายแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อเวลาอ้ายขึ้นฉากมันเถอะบ่มีผู้เฝ้าเต้น
ได้เบเบียดเพิ่นว่า
นั่น
เอ้ามีการมาบอกกับเฮาได้ปะ พี่พี่ มีขึ้นขึ้นราคาแล้วเด้อ
บู๊ย
จากจากเอ่อยี่เจ้าหนึ่งเป็น สามสิบบาทไอ้สี่สิบบาท
โอ้ย
สามสิบบาทได้บ่ว่าซั่นได้ได้กินซื้อไปเบียดเนี่ย
มาสร้างหูจักกันหัวการค้าแต่หน่อย
แน่นอนอีหลีเพิ่นนี่
ไปมาหมอออกไปตอนไหนบุ๊ย่างเข้ามาอีกนี่ยังน่ะเบเบดนี่นะ
<laughs> พ่อพ่อได้หัวพ่อได้นี่น้ำเนาะเล็กน้อยพ่อได้มีหมู่เล่นพ่อได้นี่ อ่าอืม อ่านะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม
ต้องดูต้องดูต้องดู
มาเด้อครับอยู่ไกลๆครับมาเด้อทีมงานใดอยู่ไกลๆพ่อแม่ผู้ใดอยู่ไกลๆนะครับผม ชมฟูชมฟรีนะครับมื้อนี้สวัสดีแจ้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องใหม่ๆเด้อครับ ขอให้พ่อพ่อแม่รับชมอย่างมีความสุขนะครับขอบคุณครับ